สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ อ่ะมาครับ วันนี้ผมจะพา FC เราพาพี่น้องเรามาดูนะฮะรถไถที่ผมซื้อไว้ตั้งนานแล้ว พอดีผมซื้อไว้แล้วก็สีมันไม่สวยอ่ะ ผมก็เลยให้เขาไปเก็บสีเก็บอะไรแล้ว เรียบร้อยนะครับ มาดูกันครับ รถคันนี้ ผมจะขายราคานี้มันเหมาะสมไหม เพราะว่าผมไม่รู้นะ ว่ามันจะถูกจะแพงจะอะไรยังไง แต่ผมจะขายราคานี้มาแล้วครับ M6040 นะครับ ตัวนี้ ดูมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าว ยางแบนไหมยางหน้าขวาเนี่ยยางรั่วเปล่าเนี่ย <laughs> ยางรั่วช่างทอนหรือยางแบนยางซึม จัดการเรื่องยางหน่อยนะ ตัวนี้มาพร้อมกับผาน เขาเรียกอะไรวะเนี่ย ความรู้ก็ไม่ค่อยมีด้วย จะไม่พูดอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะรู้เรื่องกันไหมเนี่ย เอาเป็นว่า อ๋อช่างทอนโชว์ความแรงครับ เอาเป็นว่าจะพูดเท่าที่รู้ และจะรู้และอาจจะไม่รู้เท่าที่พูด <laughs> อย่าโทษอย่าว่ากันนะ ความรู้ไม่เยอะนะเอาแต่จะพูดเท่าที่รู้ เอามาครับ ทีนี้จะเล่าให้ฟัง มาพร้อมกับ หางมาต่อครับ เมื่อกี้โทรศัพท์เข้า ช่างทอนสตาร์ทใหม่สิ อ่ะมาต่อ ช่างทอนสตาร์ทใหม่ครับ นี่ครับ มาพร้อมกับผาน3นะครับเขาเรียกผาน3เนาะใช่แหละ มาพร้อมกับผาน3ยี่ห้ออะไรเนี่ย ยี่ห้อผานมันเขาดูตรงไหน <laughs> อย่าหัวเราะเยาะผมนะ <laughs> ผมไม่รู้จริงๆนะ เอาเป็นว่ามาพร้อมกับผาน3ดูเป็นผาน3ละนะฮะ แล้วก็ตัวรถ แทบจะเช็คใหม่แทบทั้งคันดูครับ พวกซีลพวกอะไรต่างๆ รอบคันเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ระบบยกหางช่างทอนยกหางสิ ยกหางลงหางสบายไหมมาดูครับ นี่คือระบบยกหางนะ ลงหาง สบายครับ โอเค ยกหางลงหางสบาย โอเค พอช่างทอนพอ มาดูครับ ท่อไอเสียก็แปลงขึ้นบนแล้วนะเขาทำให้แล้วนะฮะ ก็คือจะไม่สวยก็แค่เบาะนี่แหละครับ เบาะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ห่อได้ทำได้นะฮะ ยางนะครับ ยางก็ตามสภาพหน่อยนะครับ ระบบพวงมาลัยแจ๋ว เครื่องเป็นยังไง ช่างทอน ดูครับ ผานหน้าใบมีดหน้าเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ผมให้เขาเช็คทำหมดไปโอ้เยอะนะครับ แต่ผมมาคิดแล้วว่า ทำมาแล้วมาขายเหมือนขายราคาเบียดทุนอะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่รู้ถูกรู้แพงนะ แต่ผมจะขายราคานี้นะครับ มีตะแกรงกันกระแทกกันขูดเหรอ นี่ครับ CM6040SU นะครับ ตัวนี้ก็ เลขไมล์ขึ้นไหมช่างทอน กิโลขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้นไหม
43196
43196 43196 43196มันใช่เหรอ รถจะทำงาน 40,000 ชั่วโมงมันจริงเหรอ คงไม่ใช่มั้ง ดูดีๆ มีจุดหรือเปล่า มันน่าจะ 4,000 ละมั้ง
43 ที่มันพูดว่า
<laughs> เอาเป็นว่าไม่ชัวร์ เรื่องไม่ต้องไปพูดถึง ช่างทอน เปิดฝากระโปรงดูเครื่องดิ เอาเท่าที่เรารู้ดีกว่านะฮะ มาต่อเท่าที่เรารู้ดีกว่าครับ ไอ้เรื่องที่เราไม่รู้ไม่ต้องไปสนใจครับ เดี๋ยวให้ช่างทอนเปิดฝากระโปรงดูก่อนครับ คันนี้ผมซื้อมาค่อนข้างที่จะ หลายบาทอยู่นะ แต่จะขายแค่นี้นะฮะ ดูครับ หม้อลงหม้อน้ำ อะไรเช็คค่อนข้างที่จะดูดีหมด แบตเตอรี่เช็คใหม่ เครื่อง สวยแจ่มว้าวนะครับ สวยแจ่มว้าว เป็นเทอร์โบด้วยตัวเนี้ยนะฮะ เครื่องเดิมมันมีเทอร์โบไหมทอน หรือว่าเทอร์โบเขาติดใหม่เหรอ
ติดไหม
ฮะ
ติดไหม
เทอร์โบได้ติดใหม่ เครื่องเดิมๆมันไม่มาต่อครับ เครื่องเนี่ยฮะ เป็นเทอร์โบ ตัวนี้รุ่นนี้มันเป็นเทอร์โบไหม FC เราพี่น้องเรา ผมกับช่างทอนไม่รู้นะ ความรู้ไม่ร้อยนะ ไม่ค่อยกล้าพูดอะไรนะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็นเทอร์โบนะฮะทอน ดับเครื่องเลยก็ได้ เดี๋ยวให้ช่างทอนดับเครื่องก่อนผมคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง โอเค ตัวนี้เครื่องเป็นเทอร์โบไม่รู้เขาติดใหม่หรือยังไงหรือมากับรถก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าที่ผมพูดออกตัวไปแล้วนะว่าผมไม่ค่อยรู้มีความรู้สังเกตไหมครับว่าเป็นครั้งแรกของช่องผมเลยใช่ไหมช่างทอน เป็นคันแรกของช่องที่ผมเอารถคูโบต้ามาลงขายนะครับ เพราะว่าพอดีผมซื้อได้มาแล้ว สภาพรถค่อนข้างที่จะดูไม่ดีเท่าไหร่ผมก็เลยมาทำใหม่นะครับ M6040 เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะฮะมีเอกสารชุดโอนด้วยนะยางไม่ค่อยสวย4เส้นนะสรุปก็คือยางไม่ค่อยดีนะครับ4เส้นแต่ก็พอใช้งานได้ ผานใบมีดผานหน้าใบมีดหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ มาพร้อมกับ ผาน3ที่เขาเรียกเนาะผานไถ3ผานน่ะที่นิยมไปไถไร่โอเค โอ้พูดผิดผิดถูกถูกเขาจะไม่หัวเราะเยาะเราบ้อถอน <laughs> เอาเป็นว่าความรู้ไม่แน่นก็จะพูดตามความรู้ไม่แน่นนี่แหละออกตัวไปแล้วนะอย่าโทษกันนะ ก็คือตัวนี้นะฮะผมจะเล่าให้ฟังวันนั้นผมไปซื้อที่จังหวัดอะไรวะจำไม่ได้ช่างมันเถอะ ผมซื้อมาแล้วทีนี้ผมดูแล้วมันโทรมอะนะฮะฝากระโปรงนี่ก็ใช้ไม่ได้แตกอะไรผมเลยสั่งใหม่มาเปลี่ยนหมดเลยหมดไปเยอะแล้วทีนี้ โอ้ถ้าหมดเยอะขนาดนี้มันจะขายได้ไหมเนี่ยผมเลยว่าเอาขายเบียดทุนไปก่อนแล้วกันเอาราคานี้ ถึงจะ ไม่มีกำไรก็ช่างไม่เป็นไรให้ FC เราให้พี่น้องเราทางช่องเอาไปใช้งานกันผมว่าตามสภาพที่ดูเนี่ยมันใช้งานได้อีกนานนะเพราะว่าพวกซีลที่มันซึมอะไรต่างๆเนี่ยผมเปลี่ยนผมเช็คให้หมดทั้งคันเลยนะฮะพวกซีลที่มันซึมอ่ะเช็คให้หมดนะครับเปลี่ยนซีลเปลี่ยนลูกยางเปลี่ยนอะไรหมดทุกอย่างรอบคันนะครับ ใบมีดที่มันหักมันผุผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับใบมีดอ่ะใบมีดหน้าแล้วก็เดินดูแป๊บดูน็อตดูอะไร ระบบน้ำมันเครื่องอะไรทำให้ใหม่หมดเลยนะครับแป๊บตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูไม่ดีผมก็เอามาพ่นสีมาทำสีใหม่สรุปก็คือรถทำสีใหม่เอาง่ายๆนะฮะเช็คระบบใหม่ทำสีใหม่สำหรับFC เราพี่น้องเราที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายว่าต้องสวยปิ๊งออกศูนย์ คันนี้เหมาะมาก แล้วก็ราคาผมจะขายแค่ นะฮะ20,000 <laughs> จะพูดราคาจะ295,000นะฮะ295,000ช่างทอนมองหน้าผมเลยทีนี้ <laughs> ทอน ซื้อมา200,000กว่า ขาย20,000 295,000คันนี้ครับ 295,000 บาท 295,000 ครั้งที่1 295,000 ครั้งที่2 295,000 ครั้งที่3 3 ครั้งก็ยัง 295,000 อยู่อ่ะช่างทอนปิดฝากระโปรงลงแล้วก็ขับเดินหน้าถอยหลัง โชว์หน่อยดิมันทำงานได้ไหม เดี๋ยว จะบอกว่าเราเอารถทำงานไม่ได้มาขายอีกยุ่งอีก ราคาผมไม่รู้ว่ามันถูกหรือแพงนะ FC เราพี่น้องเรานะผมไม่เคยขายนะผมก็เป็นคนอย่างเงี้ยซื้อมาก็ ขายเท่าที่จะขายได้อ่ะ อ้าวปิดง่ายแฮะ แวบ ยางหน้าอาจจะ นี่ให้ช่างทอนเช็คยางหน้าเติมลมให้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกียร์ก็ยังเข้าโอเคผมได้ นี่ครับ อ้าว295,000อ่ะดูดิ ไปแล้วครับ ช่างทอน ปึ๊บ ถอยแล้วครับ295,000แวบ โอ้ฟู เสียงเทอร์โบ ฟูฟูช่างทอนบอกฟูฟูเลยอ่ะโอเคครับ อ่ะ พอผมจะพูดเมื่อกี้โทรศัพท์เข้าเยอะมากเพราะว่าตอนนี้ตอนเช้าอ่ะ พอตอนเช้าปุ๊บโทรศัพท์ผมจะเข้าเยอะFC เราพี่น้องเราโทรถามอะไรบ้างโทรให้ผมไปซื้อรถไปดูรถบ้างอะไรเงี้ยวันนี้ก็จะเดินทางอีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปดูรถจะไปซื้อรถนะอ่ะโอเคมาสรุป ท้ายคลิปนะครับมาสรุปท้ายคลิป ก็คือคูโบต้านะครับ M6040 SU ตัวนี้ ก็รายละเอียดผมอาจจะทำคอนเทนต์อาจจะไม่เหมือนมืออาชีพเขานะเพราะว่ามืออาชีพที่เกี่ยวกับรถแทรกเตอร์รถคูโบต้าพวกนี้เขาจะพูดรายละเอียดอะไรได้ดีกว่าผมแต่ผมพูดเท่าที่ผมรู้นะฮะแต่ไม่ต้องห่วงครับผมขายจริงใจ ไม่มีหลอกไม่มีต้มไม่มีภาษาอีสานบ่ต้มบ่ตัวพี่น้องพูดยังไงก็พูดตามความจริงเอาอะไรมาบ้างทำอะไรไปบ้างผมเล่าให้ฟังหมดนะฮะ ตัวนี้เป็นรถเอกชนนะไม่ใช่รถประมูลนะฮะผมไปซื้อมาวันนั้นก็ราคาก็ช่างมันเถอะนะฮะซื้อมาเท่าไหร่แล้วทีนี้ผมดูมันไม่สวยผมก็เลยไปทำก็หมดเยอะด้วยทีนี้ แล้วก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ <laughs> พอทำหมดเยอะแล้วปรึกษากับแฟนว่ามันจะขายได้ไหมเนี่ยเอาไม่เป็นไรถ้าขายไม่มีกำไรก็ขายเบียดทุนออกไปผมก็พูดแค่นี้นะฮะผมพูดกับแฟนผมแบบนี้เสมอคันไหนที่ คืออาชีพของผมเนี่ยมันไม่มีคันได้กำไร 100% ทุกคันนะครับบางคันผมก็ขายเบียดทุนออกบางคันขาดทุนผมก็ขายนะครับเพื่อเอาเงินก้อนที่ไปจมอยู่กับทุนของตัวนั้นนะมาหมุนซื้อคันใหม่แล้วเอาคันใหม่มาเป็นกำไรแล้วมาทดแทนคันนี้อะไรประมาณนี้ผมจะคิดแบบนั้นนะฮะในแง่ธุรกิจที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับอ่ะโอเค 295,000 บาท คูโบต้า M6040 จดภาษีปีอะไรเนี่ย เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมไปเอาเล่ม เขาต้องให้ดูเล่มทะเบียนด้วยเนาะ ว่าจดภาษีปีอะไรเนาะอ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปเอาเล่มทะเบียนก่อนนะเดี๋ยวไปเอาเล่มทะเบียนแป๊บหนึ่งครับผม มาต่อครับได้เล่มมาแล้วครับ จดภาษีปีเห็นไหมครับ53นะครับM6040 SU นะครับ normal ปี รุ่นปี 2010 นะครับนี่เห็นไหม59 แรงม้าอ่านตามเพจเลยนะ ลดน้ำหนักตัน 8 นะครับลดตัวลดน้ำหนักตัน 8 เพิ่ม ผานไถไปมันก็ 2 ตันกว่าแล้วทีนี้นะฮะ ท่อนจะลืมเช็คยางนานะยางนาแบนนะอ่ะโอเคก็คือรถเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับรถแทรกเตอร์คันนี้มีเล่มมีชุดโอนด้วยนะ 295,000 คือตอนซื้อเอาตรงๆนะผมบอกตรงๆตอนซื้อผมตั้งใจจะขายนู่นละเกือบ 400,000 นู่น <laughs> ตอนซื้อคิดว่ามาทำไม่น่าจะขายได้ไปไปมาๆผมคิดว่า ถ้าผมจะขายราคานั้นมันจะฟังดูเหมือนแพงเกินไปอ่ะ ผมก็เลยเอาราคานี้พอให้ FC เราให้พี่น้องเราเอาไปใช้กันนะครับ 295,000 มาเอาไปใช้เลยครับใช้นานๆใช้ยาวๆใช้จนลืมไปเลยนะครับ M6040 ถ้าภาษาอีสานบ้านผมเอาไปไถให้มั่นไถให้อ้อยพี่น้อง เอาไปไถให้ผานสามก็มีให้แล้วนะครับผานสามก็มีให้แล้วนี่ให้เฮาเอาไปไถให้ครับปลูกอ้อยปลูกมันปีเดียวก็ได้ทุนคืนได้รถฟรีครับพี่น้องบ่ต้องห่วงนะฮะอ้าวโอเค วกมากลับมาภาษากลางเมื่อกี้เป็นภาษาอีสานบ้านผมนะฮะภาษาเหนือกับภาษาใต้พูดไม่เป็นนะ <laughs> เอาโอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 095 664 3826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกนะฮะ ก็ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่าน มาก ๆ ครับ